เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 10 ตุลาคม 2567 เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 เดือนกว่าๆก็จะปี 2568 แล้วนะคะ ซึ่งในปี 2568 นี้ จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ปี 68 นะคะ ส่วนวันและเวลาต้องรออัปเดตนะคะ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้อัปเดตแล้วว่าจะมีการทบทวนสิทธิ์ใหม่ ก็คือระยะเวลาในการทบทวนสิทธิ์เนี่ย 2 ปีทบทวนครั้งหนึ่งนะคะ และก็จะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นการมาอัปเดตมาย้ำเตือนสำหรับคุณสมบัติที่จะต้องเตรียมตัวก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ อย่าลืมนะคะว่าคนเก่าและคนใหม่จะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์เหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ข้อมูลของคนที่ถือสิทธิ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีการทบทวนสิทธิ์อย่างน้อย 2 ปีต่อครั้งหนึ่ง ในส่วนของข้อมูลแอดได้อ้างอิงจากปี 2565 ที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนล่าสุด โดยถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์หรือคุณสมบัติใหม่ก็คงไม่แตกต่างมากไปจากนี้นะคะ ฉะนั้นใครที่รอยังไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ฉันเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะรอลงทะเบียนในรอบนี้นะคะ รัฐบาลได้เปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยได้เข้าถึงสวัสดิการต่างๆมากขึ้น โดยการเปิดรับสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่จะต้องมีคุณสมบัติครบตามที่กำหนด ซึ่งในภาพประกอบที่แอดนำมาให้ดูนี้ เป็นหลักเกณฑ์คุณสมบัติการลงทะเบียนของปี 2565 เบื้องต้นนะคะ ว่าคุณสมบัติควรจะมีอะไรบ้าง โดยในช่วงต้นปี 2568 ประมาณช่วงเดือนมีนาคมเมษายน กระทรวงการคลังได้วางแผนว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ เพราะขณะนี้กำลังจะครบรอบ 2 ปีแล้วนะคะ โดยหลังจากรอบล่าสุดที่เปิดให้ลงทะเบียนไปเมื่อปลายปี 2565 เมื่อวันที่ 5 กันยายนถึง 31 ตุลาคม เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่นะคะ โดยได้วางแผนไว้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะทบทวนผู้มีสิทธิ์กันใหม่ทุกๆ 2 ปี เพราะบางคนอาจจะมีคุณสมบัติที่หลุดเกณฑ์ไปแล้ว หรือบางคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์คุณสมบัติก็อาจจะผ่านในรอบที่จะถึงนี้ ซึ่งรอบที่แล้วเดิมมีผู้ลงทะเบียนกว่า 14.9 ล้านคน แต่ปัจจุบันเหลืออยู่ราวนะคะ 13.5 ล้านคน เพราะส่วนหนึ่งก็มีการเสียชีวิตไปแล้ว มาเช็คอัปเดตคุณสมบัติในการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เกณฑ์คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการเบื้องต้นคาดว่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากนะคะ เป็นนั้นว่าเรามาดูเกณฑ์ของครั้งที่ผ่านมาเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคนที่ต้องการจะลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ เริ่มต้นกันที่ ลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัวนะคะ ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ภายในครอบครัวนะคะ มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ทรัพย์สินทางการเงินนะคะ ได้แก่เงินฝากพันธบัตร ตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อครอบครัว ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ต้องไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป วงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการ การเมือง รวมถึงสสและสว โดยการจ่ายสวัสดิการเบื้องต้นนะคะสำหรับการจ่ายสวัสดิการ ต้องขึ้นกับนโยบายรัฐบาลว่าจะมีเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่เบื้องต้นจะเป็นไปตามเดิมก็คือ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ซึ่งเบื้องต้นใช้งบประมาณราว 4,800 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ หรือราว 50,000 ล้านบาทต่อปี ซึ่งเมื่อทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแล้วจะต้องมีการยืนยันตัวตน และอย่าลืมนะคะ ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนไว้เลย เพื่อที่จะเอาไว้รองรับโครงการช่วยเหลือต่างๆจากภาครัฐนะคะ เหมือนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งมีการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะคะ เปิดคุณสมบัติสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ปี 2568 เตรียมความพร้อมสำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียนรับสิทธิ์ และเตรียมพร้อมสำหรับคนเก่าทบทวนสิทธิ์ 2 ปีที่ผ่านมานะคะ